สวัสดีครับ ถ้าคุณเคยไปจังหวัดกาญจนบุรี อาจเคยได้ยินชื่อของทางรถไฟสายมรณะ ทางรถไฟที่เคยสร้างขึ้นกลางป่าใหญ่ เพื่อเชื่อมไทยกับพม่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าใต้รางเหล็กเส้นนี้มีเสียงโหยไห้ของคนตายมากแค่ไหน เส้นทางของความตาย ย้อนกลับไปในปี 1942 กองทัพญี่ปุ่นต้องการทางลัดลำเลียงเสบียงไปพม่าผ่านทางบก จึงสั่งให้สร้างทางรถไฟระยะทางกว่า 400 กิโลเมตร โดยใช้แรงงานจากเชลยศึกฝรั่งและแรงงานชาวเอเชียนับหมื่น ที่เลวร้ายที่สุดคือช่องเขาขาด หรือที่ฝรั่งเรียกว่า Hellfire Pass หน้าผาหินขนาดใหญ่กลางป่าลึก ที่แรงงานต้องเจาะทะลุด้วยมือเปล่า ค้อนเหล็กและพลั่ว ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งกลางวันและกลางคืน ท่ามกลางความร้อน อดอยาก โรคภัย และความทรมาน หลายพันชีวิตที่ไม่เคยได้กลับบ้าน จากบันทึกที่ไม่สมบูรณ์ มีแรงงานเสียชีวิตมากกว่า 16,000 คน เฉพาะในพื้นที่นี้ หลายคนตายคาเครื่องมือ หลายศพถูกฝังรวมแบบไร้ชื่อ บางร่างอาจยังอยู่ใต้รางรถไฟที่นักท่องเที่ยวเดินผ่านทุกวัน เสียงที่ยังไม่เคยเงียบ แม้สงครามจะจบลงไปนาน แต่เสียงบางอย่างยังไม่เคยเงียบหายไป พนักงานรถไฟท้องถิ่นเล่าว่า ทุกครั้งที่ขับรถไฟผ่านช่องเขาขาด มักได้ยินเสียงค้อนตอกเหล็กดังเป็นจังหวะ และบางครั้งเสียงลากโซ่ก็ดังมาพร้อมเสียงครางในลำคอ นักท่องเที่ยวที่เดินทางบนทางเดินศึกษาธรรมชาติใกล้ช่อง มีหลายรายเล่าว่า รู้สึกเหมือนมีคนเดินตาม หรือได้ยินเสียงพึมพำเบาๆ เป็นภาษาต่างประเทศ เสียงนั้นค่อยๆดังขึ้น จนจู่ๆเงียบหายไป เหมือนไม่เคยมีใครอยู่ตรงนั้นเลย ผู้ปฏิบัติธรรมและพระสงฆ์ยังสัมผัสได้ พระอาจารย์สายป่าเคยเล่าไว้ว่า เมื่อท่านจำวัดในพื้นที่ใกล้ช่องเขาขาด ท่านได้ยินเสียงสวดมนต์ภาษาอังกฤษแว่วมาในตอนตี 3แม้จะอยู่กลางป่าไม่มีใครอยู่ใกล้เลยก็ตาม บางครั้งเสียงคล้ายสะอื้นก็ดังมาตามสายลม เหมือนวิญญาณเหล่านั้นยังรอใครสักคน ใครที่จะรับฟังความทุกข์ของพวกเขา อนุสรณ์แห่งวิญญาณ ปัจจุบันรัฐบาลไทยและออสเตรเลียร่วมกันสร้างพิพิธภัณฑ์ช่องเขาขาดขึ้น เพื่อเก็บประวัติ รูปถ่ายและร่องรอยจากแรงงานผู้ล่วงลับ รวมถึงเส้นทางเดินตามรอยรางรถไฟเก่า ที่ปัจจุบันกลายเป็นจุดท่องเที่ยวและจุดรำลึก แต่ในบางคืน เมื่อคุณเดินบนรางไม้เก่า ถ้ามองให้ดี คุณอาจเห็นเงาร่างคนเปลือยท่อนบนเดินแบกไม้ มองตรงมาที่คุณ แล้วหายไปในความมืด เพราะความตายอาจจบลงในหนังสือเรียน แต่เสียงร้องยังคงสะท้อนบนทางรถไฟมรณะ